สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง มาเพิ่งสวัสดีเย็นๆ แต่โอ้ย อากาศมันร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ไป ลงบ่อสองคันเด้อวันนี้เด้อ เจ้าโคบุสุ 200-5 กับเจ้ามาร์คซิก โควิโก้ 200 เหมือนกัน ขีด 6 ขีด 5 กับขีด 6 เนี่ย เป็นคนละรุ่นกัน ไอ้ตัวนี้ขีด 6 ไอ้ตัวนี้ขีด 5 แต่ไอ้ 6 ล้อนี่ 6 ล้อมันก็จะเป็นอันนี้ขีด 20 นี่ ไอ้ตัวนั้นก็จะเป็นขีด 775 นี่ เขาต้องมี มีรถร่วม มีแต่รถร่วมนะพี่น้องนะ แต่รถแมคโครเป็นของเถ้าแก่เดียวเด้อ เถ้าแก่ของเสี่ยตะ ประชันกันเลยเด้อ ใครจะเร็ว ตักต่อตักไหม ตักต่อตักไหม แต่ของคุณปู่นี่เข้าก่อนนะ ถ้าจะจ้วงพร้อมกันนี่ใครจะเร็วกว่า ระหว่างมาร์คซิกกับเนี่ย เจ้ารุ่น 5 รุ่น 5 นี่ ขีด 5 นี่ ถึงแต่แก่แต่ยังไหวเด้อ ไปไปไป แกว่า ไปพวกหลานๆ ไป แกว่า โจโจ้ไป โจโจ้ทีมนะ นะ เดี๋ยวจะปีนบ่อเล็กๆ ให้ดูแกว่า เบาๆ แต่ฝุ่นตลบนะ เบาๆ เนี่ย บ่ได้ว่าลูกพี่ เพราะว่าฝุ่นเยอะเจ้า ตอนโค้งๆ ฝุ่นเยอะนะ มีแต่บ่อทราย มีแต่ทรายเลย เดี๋ยวนะ ไป ดูสอมั่งมีกันมั่ง งานเที่ยวนะ ไม่ใช่งานเหมา แต่ใส่แบบสวยๆ ใส่ดินสวยๆ ไม่ต้องเอาเปรียบลูกค้า ไม่ต้องใส่น้อย ใส่ให้เยอะๆ หน่อย ให้ลูกค้าก็พอใจกันหน่อย ใส่ดินนะ เวลาแบกก็ใส่กันได้เด้อ เวลาใส่เป็นเที่ยวแล้วใส่น้อยๆ ให้พอดีพอดีหน่อย รถแมคโคร ฝากถึงทุกทีมงานแหละ เออ มา ไม่มีรถเจ้าก็เว้าไปทั่วตัวเด้อ โอ้ย ไม่มีรถแต่ค่อยเป็นคนซื้อดินเด้อ เบาๆนะ เป็นตลบเหมือนกันเด้อ เนี่ยเห็นไหม ใส่ดินพอดีพอดี แบบนี้สวยพอดีนี่ รอ รอก่อน ปู่รอท่าสวยๆ แกไม่หันหน้าไปฝั่งโน้นเพราะอะไร มันแดดมันแรงนะพี่น้อง ต้องหันตูดใส่แดดเด้อ อันนี้มีแอร์นะนี่ เจ้าคุณปู่นี่มีแอร์ พอเย็นๆ ฉ่ำๆ หน่อย แต่อันเนี้ย ไอ้เจ้ามาร์คซิกนี่ แอร์ไม่ค่อยมีนะ แอร์มีแต่พัดลมเป่ามัน อัดผมแผงแอร์ไม่มี แต่ต้าเนี่ยจบงานนี่ไปจัดระบบดีๆ หน่อยได้รถเนี่ย ถ้าจัดระบบดีๆ มันจะใช้งานดี มันจะสวยกว่านี้ได้รถเจ้านะ เนี่ย ไปเก็บเอวให้มันหน่อย เอวมันงึกงักงึกงักอยู่นี่ เนี่ย กดลงที่หัวกระดกเลยนะ แต่ฐานรถยังนิ่งๆ อยู่ ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวจะขุดไปขุดมาได้เอวจะหลุดเป็นรถปงคุลู่อยู่ข้างล่างไว้ๆ เด้อ นะ ล่วงลง ลงบ่เลิกเด้ ลงข้อสั้นๆ เลิกจกขึ้นมาหัวหลุดปุกหุ่นอยู่วางเลยเสียตะ บ่หลุดดอก เขาบอกไปสิล้อเล่นนี่สินี่นะ เว้าบาปรถข่อยสิว่าล่ะ เว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆ เนี่ย เสียตาเจ้ามันสิหลุดง่ายปานนั้นเนาะ น็อตมันมีขันอยู่ แต่ว่าเอวมันหลวมเฉยๆ เดี๋ยวมาไหนลูกพี่ เอามาต่อจากไหน ช่วงไหนไปไหน โอ้ ช่วงล่างแกมันดีอยู่เด้ ช่วงเนี่ย ตัวดงตัวเดินโฟงเฟรมนี่ดี สวยอยู่ ผิดแต่เอวหลวมไปหน่อย กุ้งกีก็หลวมไปหน่อย แต่ตัวอื่นเนี่ย บูมอาร์มไม่มีปะ ไม่มีราวเลย ไม่มีราว กระบอก กระบงกระบอกยังไม่รั่วสักอันเลย ตัวดงตัวเดินก็ยังแรงอยู่ เดี๋ยวเอว เก็บเอวกับกุ้งกี บูชสลักนะ ไม่ใช่กุ้งกีหรอก เก็บบูชสลักกุ้งกี มันไม่มีบูชไม่มีอะไรเลยนะ มันแหว่งมันเวอะไปหมดแล้วเนี่ย มันต้องทำใหม่นั่นแหละ มันต้องคว้านใหม่ พอกคว้านใหม่ หรือว่าต้องตัดคอมันทิ้งเลย ต้องเอาคอมันใส่ใหม่อีก แกปั่นล้อเล่นล้อโชว์ไปก่อน เพราะช่วงว่างๆ งานไป รอรถหกล้อ เราก็พูดติชมไปเรื่อยเลยพี่น้องเลย ติอะไรเรื่อย ติให้มันดีขึ้นนะ ไม่ใช่ติให้มันเลวลงนะ ไม่ได้ว่าอะไรเด้ ว่ามันรถมันขี้ร้าย รถว่ามันสภาพไม่ดีก็ต้องทำให้มันดีหน่อย อย่างนั้นแหละ มันจะได้อยู่กับเรานานๆ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเก็บสภาพดีๆ มันสวยนะ เจ้ามาร์คซิกนี่ เก็บระบบฟงระบบไฟนี่ มันไฟมันไม่ครบเฉยๆ ที่มันช้ามันอะไรนี่ มันต้องไล่ซีลงซีลีนอยด์อะไรของมันนั่นแหละ มันเป็นระบบไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้ากึ่งอัตโนมัตินะ กึ่งไฟฟ้า ไม่ทีถ้ามาหลุมมันมาเลยวะลูกพี่ ไป เจ้าจะทำฝุ่นหลาย นี่แต่ตระกูล175นั่นเลยนี่อันนี้ก็175นี่ ดูหน้าแล้วนี่ นี่ก็175นี่ดูหน้าแล้วนี่หน้าเดียวกันเลย รหัสอะไรนะ FC9J ป่ะเนี่ย เป็นรหัส FC9J นะ มันเป็น 7C J 7C ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส 7C เหมือนกันเลย175เหมือนกันแต่เป็นหัวรุ่นเก่าเป็นสมอ ตัวนี้เด็กก้า เด็กก้าตัวนี้ตัวแรงเลยประจำบ่อเลย จวดจวดเลยแกนี่ ไปเอาเบาลูกพี่เบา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 โอ้ มาเจ้าแดงแค่ เบาเบาได้เบาด้วยลูกพี่นะเอาขึ้นไปเนินเลยบ่พี่ไปขึ้นไป นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูแกว่านี่ มันจะหาว่าเขาไม่แน่นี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 ่มาจอดตรงนี้หลบแดดหน่อยแกว่า หลบแดดหลบพวกหน่อย เดี๋ยวพวกออกไม่ได้ใช่ป่ะ เอามาทีละ 3-4 คันก็ไม่ได้กลัวนะเพราะรถ2 คัน เนี่ย Mark Six เนี่ยจะ Mark Six มันจะอืดๆหน่อยปกติมันจะเร็วนะมันจะ Mark Six เนี่ย เพราะระบบไฟไม่เต็ม เก็บดีๆระบบไฟให้มันเต็มเนี่ยมันจะจวดจ้าดฟาดเงากว่านี้อยู่ เด้อเด้อเสียตาเด้อ เขาไม่ได้ตีรถเจ้าเด้อค่อยพูดให้ฟังเฉยๆนะ ถ้าอยากให้ดีก็เงินมาออกซอยนะแม่เราสิบาเด้เสียตาเราเบิ่งอยู่นะไว้ก็บ่เงินดอกซอยเสียตาเอ้ยรถเจ้าเนาะ ค่อยออกซอยก็ค่อยหุ่นน้ำใครอยู่เด้จะถมดินได้จะมาปั่นกับใครอยู่เด้ นะ ก็อยากให้รถจะได้ดีล่ะอันว่าเราไม่อื่น ถ้ารถมันสภาพดีๆลูกน้องมันก็มีกำลังใจขับอยู่เด้มันไม่ร้อนไม่อะไรเนาะ ไป อีก3 คัน มันมีวิ่งกันอยู่8 คันนะ ไปดูตรงโน้นพี่น้องมันร้อนให้ผมนั่งอยู่ตรงนี้หน่อยมันนั่งอยู่มีร่มหน่อยฝุ่นผมก็อดทนหรอก นั่งตรงนี้แดดมันร้อนไม่เห็นหน้ารถนี่เอาไปออกที่ล้อยกเลยบลูกพี่มา เห็นไหมถ้ารถมีองค์มีแอร์เนี่ยอันนี้รถส่วนตัวเขาเลยไม่ใช่รถร่วมรถโอ้ยไม่ทำไงเทะ จะตายตัวคนไทยนะ ว้าย ไปมุมไหนดีเนาะพี่น้อง มันร่มมันก็พอได้เลยแต่มันแดดแต่มันฝุ่นนี่ดิ ไปมุมใหม่ดีกว่านะพี่น้องนะไป สำหรับคลิปนี้ก็อรรถรสอัศยบทมานานแล้วนะพี่น้องนะคลิปนี้ยาวเลยนะ เดี๋ยวจะเอาของคันนี้ออกจากบ่อก่อนเนาะค่อยตัดคลิปนะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งใหม่กันผมตกที่นั่งลำบากแล้วตอนนี้นะ แดดร้อนยังไม่พอว่าเลยยังฝุ่นอีก ฝุ่นเมื่อกี้บนPM 2.5เลยพี่น้อง ใส่ไรก็หัน แต่ว่าแดดวันนี้บ่ แดดวันนี้นะความร้อนอยู่เลย42 43องศาเลยแถวนี้เลย อยู่โซนไหนเลยโซนหนองเรือเลยขอนแก่น ขอนแก่นโซนขอนแก่น ช่วงไหนใครสนใจก็มาถ่ายได้เด้อเนี่ยคืองานเสียตั้งเนี่ยแกมีรถแมคโครอีก2คัน รถ6ล้ออีกรถเทรลเลอร์อีกเพียบมีอะไรรถคงรถไถแกมีหมดนี่แหละ ทีมงานกำลังจะใหญ่นะ แต่แกยังไม่เล่นรถใหม่แกยังตังไม่พอแกว่าเดี๋ยว เขาจะเอา2คันไปทำเป็นคันเดียวไม่ได้นะพี่น้องมันต้องแยกงานกันทำนะ เดี๋ยวงานเยอะๆมา จะเก่าหน่อยก็ขอมันทำงานได้ไปไปไปคุณปู่ว่านี่คันแรง คันนี้มาที่หลังนะ ทำไมเขาแซงกันนะเราจะมาสิ เกือบไปลูกพี่ เกือบไปลูกพี่ โค้งหน่อยลูกพี่เบาหน่อยเบาด้วย เดี๋ยวไปโค้งหน่อยลูกพี่ โอ้ โอ้โอ้ ระวังเสาไฟด้วยนะลูกพี่นะ มันมีเสาไฟด้วยนะ ตามเขาให้ทันเร็วๆเร็วๆเร็วๆเขาแซงเข้าไปแล้ว ระวังเขาแซงก็เด้อ <laughs> ไม่เอากับเขาสับสองไปเลยนะ ไป ไประวังโค้งเดี๋ยวโค้งหน่อยนะลูกพี่นะ เอาไว้โค้งหน่อยนะลูกพี่นะ เอาไว้โค้งเลยนะลูกพี่นะ คันเมื่อกี้แกไม่ เหลือโค้งเลยนะขึ้นถนนคอนกรีตนี้กระโดดดิ่งเลยนะ อย่างนั้นหน่อย นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ ตอนนี้ขอไปทัวร์ตรงไหนดิตรงร่มๆก่อนร้อนแดดนะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ เสนอทำคลิปหน่อยรู้สึกว่ามันจะร้อนเหลือเกินช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ